นี่เอาไปใช้เต็มก่อนนะไว้ทำอย่างงี้ไว้ทำอย่างงี้ไว้ทำอย่างงี้
เนี่ยคิมเอามาให้นี้หน่อย
ไม่ พวกมึงก็อยู่กันตรงนั้นเยอะแยะทำไมต้องเป็นกู
<laughs> เอออย่างนี้แหละเอาไปดึงเพื่อนอย่างเช่นศพเพื่อนแล้วพี่ก็จะสามารถชุบได้
ใช่โอ้เนี่ยบัตรเลย
แต่ชุบได้แค่3 ครั้งนะเพราะฉะนั้นตายได้คนละ1
<laughs>
แล้วเราก็มี
สวัสดีครับทุกคน
ฮิวเลือด
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่คนโลกจิต3คนที่มีอุปกรณ์พร้อมจะข่มขืนผมช่วยผมด้วย
<laughs> ที่ไหนอีกเลยนี่
กดอัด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 
โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาแล้วกับรายการซ่าท้าผีแล้วกลับมาอีกแล้วมาถึงเราก็เจอหนอนดีเลยทุกคน
ไม่มี โอ้นอน
หนอนดี
ใครอยากคอนเทนต์ตัวติดกันไปเลย
โอเคไปกันต่อ
ปะไปเถอะมัน
ไปอ่ะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
บั๊กอย่างน้อยมันบั๊ก
ทางนี้บร
ไหน ทางไหน
คัมอน
ไหนอะทำไมไม่มีชื่อขึ้นเลยอะ
มัน
มันมีชื่อขึ้นเลยนะเกมเนี้ย
ไม่ ใช่เลโทไม่ใช่เลโท
โอ้ไม่ใช่เลยเท่า
เอ้ยไปทางซ้าย
โอ้ยกระดูก
ถ้าลงไปข้างล่างน่าจะตายดูทรงแล้วแล้วทางกลับยานทางไหนผมลืมแล้ว
น่าจะเป็นฝั่งซ้ายครับถ้าเราเดินอ้อมไปทางซ้าย
น่าจะเดี๋ยวลองเช็คก่อนเราลองเช็คก่อนวิ่งซ้ายนี่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่
นู่นอ่ะเหลืองๆไกลๆอ่ะเหลืองๆด้านในในห้องเนี้ยด้านในห้องเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วงั้นเราก็โอเคเราวิ่งลงทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรยิม นั่นน่ะ
ไหน ไหน ผมมาหาเรื่องไปอ๋อ
โอ้
เฮ้ยแล้วทำไมเรื่องกูหายครึ่งนึงเอ้า กูโดนอะไร
เฮ้ยมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เรา
ตั้งกล้องตั้งกล้องอีกคนตั้งกล้องอีกคน ไปไป
โอ้ยไฟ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  วิ่งละจ้า
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอย
ปล่อยแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันไปไหน
มันลงไปด้านล่างครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวชุบคิมก่อน ชุบอีกรอบหนึ่ง ตื่น
นั่นใคร โอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันมาแล้ว
โอ้เขากลับมาแล้วครับดูสิครับโอ้
โอ้ย ไม่ดับเลย โอ้ย โอ้ยไม่กูเป็นแค่หมอ โอ้ยที่นี่
เก็บไม้ไปด้วยเก็บไม้ไปด้วยเก็บไม้ไปด้วยเอ้า เก็บไม้ไปด้วย เก็บไม้ไปด้วย
เชี่ยเอ้ยมันแคมป์ แน่จริงอยากแคมป์ดีวะ Fuck this shit
ตมิกมึงเห็นอะไรไหมน่ะ
ไอ้ไททัน อย่า เชี่ยไอ้ปืนกูอย่างแพง
ตายหมดเลย
ตายหมดเลย
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ้ำ
เป็นไงมึงเจอสตรีมเมอร์สาย IRL อ่ะฆ่าทุกคน
ไอ้เหี้ยไม่กูเจอไอ้ตัวยักษ์มันมากูเจอทั้งไททันทั้งไอ้ตัวจับขว้างเลยไอ้มันโคตรเหี้ยเลยมึง
ไอ้เหี้ยตายห่าหมดเลย
เดี๋ยวเราไปกู้ของเราคืนนะ
นั่นนายพูดว่าเราไปกู้ของอย่างกันล่ะ
แล้วไงก็คือต้องนอนแล้วก็ตื่น
ใช่เรามีสิทธิ์ที่จะได้ของ
เสีย
ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เราเสียฟรีแล้วเนี่ยเราเสียยอดวิวไปแล้วหนึ่ง
มีสิทธิ์ เราต้องไปกู้ของคืนเว้ย ไอตัวเมื่อกี้เขาเลือก
เอาล่ะทุกคน
รู้สึกว่าจะไอชื่อว่า Stream Sniper
เจอ stream snipe เข้าให้เฮีย
เออ
นี่ไงช็อตแต่กู
เดี๋ยวพี่ซื้อไฟฉายให้
ไอ้เหี้ย
แล้วไฟฉายอ่ะไม่มีไฟฉายด้วยเหรอ
คือ กูไม่รู้ว่าเมื่อกี้กูโดนไอโชว์ช็อตหรือโดนมันช็อตกูโดนช็อตไม่หยุดเลย
มัน ถ้าเพื่อนช็อตไม่โดน damage ครับ
ไม่ตมิกฟังกูนะ
อ่ะใครเก็บ
ไอโดนช็อตอะตมิก ไอโดนช็อตอะ ขอไอโชว์มันช็อตได้4 รอบอะไอเฮียระช็อต unlimit
<laughs> โชว์เอาไปใช้เลย
ไม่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 
มาขึ้นมาไปกู้ของกัน
เออกู้
กูหน้า
เอาละครับทุกคนเรากลับมาอีกแล้วเมื่อกี้เราตายหายกันหมดเลยเราจะกลับไปเก็บของละ
<laughs> ไอ้เหี้ยเจอ stream snipe ช็อตเลย
สงสัยรันนี้จะได้จบเร็ว
เหี้ย กลับไปที่เดิม
เอาทุกคนเรากลับมาที่เดิมอะ
อ่ะ
เราต้องวิ่งไปดูของเดิมเรายังอยู่ไหมทุกคน
ใช่ นั่นแหละหรือไม่ก็สุ่ม
ว่าที่เดิมมันไม่ใช่แบบนี้ในเฮีย
ไม่เออว่ะ ตอนนี้ห้อง
แต่ผมว่าน่าจะทางนี้แหละ
นี่ไง มีทางไปต่ออยู่ทางนี้นี่ทางนี้รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ใช่นะ
เนี่ยไอ้อ้ำมันโดนอัดตายตรงนี้กูจำได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เนี่ย
ใช่
ใช่
โดนอัด
นี่ไง
อยู่ตรงนี้
คานอยู่
กล้อง
แหละ
แถวนี้เลย
ได้กล้องแล้วได้กล้องแล้ว
ไหน โอเคมันมีแค่กล้องแค่นั้นแหละที่เหลือมันไม่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เอ้ยโอ้
ใช่
ที่เหลือโดนสเนป
ตัวเฮียอะไรเนี่ยว้า
อุ้ยทุกคน
โอ้ มันดูดมันดูด
มันดูน่ากลัวมากเลย เฮียนั่นมันอะไรซักเกอร์ อ้าวเฮียมันเดินมาแล้วทุกคน
เต็มไปสิรออะไรเลย
ผมไม่เห็นหน้าตามโอ้โหเฮีย
ยึกยืยยึกยืย โอ้ยเฮีย
เอ้ย
โชว์ ชิบหายละ
ไม่ work ไม่ work ไม่ work ไม่ work
ชิบหายละชิบหายละอ้อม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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทุกคนเราก็เจอมาอีกตัวนึงแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนตอนนี้คือผมกำลังวิ่งหนีความจริง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยแบตไฟฉายหมดแล้
อ้าว
ว
เอาละทุกคนเมื่อกี้มันมีตัวอะไรใหญ่ๆตรงนี้ผมเห็นอยู่หายไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ว่าเราไปทางนี้กันดีกว่านะ วิ่งวนเป็นวงกลมอ่ะเดี๋ยวก็เจออะไรสนุกสนุกเองเลยทุกคน ก็ยังเดินเป็นวงกลมมา move on จากคนเก่าไม่ได้ก็
โอ้โห shit
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนี้ไม่เป็นไร
งี้แหละ
อ้าว
คนนี้ไม่เป็นไร
เออ
เอา
มันไม่โชว์
คนนี้เขาดึง
มันจับพี่แล้วพี่เลื่อนรถมันจับพี่แล้วพี่เลื่อนรถครับ
อย่ามันกลัวไฟ มันกลัวไฟ ไปเลยเฮีย ผมเดิน
ได้อ่านไหมคนที่ถือกล้องที่สองหน่อย
วน เหลืออีกโอ้เหลืออีกตั้ง 50% พอยิ่งส่งขึ้นแม่งให้ฟรีมาเยอะจัด
เฮ้ยดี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 
เงินซื้อกล้องเยอะไงเงินซื้อกล้องดีๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับลังรถเสียม
เฮ้ยนี่มัน รางรถไฟ เดี๋ยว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 
ลังรถดี
เมื่อกี้เราหนีความตายออกมาเราวิ่งหนีความจริงที่รับไม่ได้
ลังรถดี <laughs> ลังรถดี
นะเราวิ่งตามรางรถดีไปดูซิ
เหี้ย
ผมเราเจอเขาอีกแล้วเราเจอเขาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะดึงเรา
ถอย กลับเลย
อย่านะ เอาละทุกคนตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีบุคคลอันตราย น่ากลัวมากเลยนะ
ชิ what
กล้องส่องอยู่ไหนอะกล้องแรกเราอะ
ไป
นี่ครับอยู่กับพี่ครับอยู่กับ
ตังกำปั้น
จะ
พี่
มีต้องอัดด้วยนะ
มันกดไม่ได้ครับมันจบอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ย
เอาเหรอ
มันอ่านไม่ได้อันเก่า
เฮ้ยระเบิดระเบิดตัวนั้นน่ะมีตัวระเบิดด้านหลังมาคิม โอ้ชิต
เปิดวะ
มันซุยไซมันกำลังซุยไซมันกำลังซุยไซ
ทุกคนเพื่อนบอกว่ามีตัวระเบิดผมว่าน่าจะเป็นทีม
โอ้
special effect ที่เราซ่อนไว้ต่างหากล่ะ
What the fuck พวกมึงไม่เจอกันเหรอ
ไม่เจอ เห็นแต่ลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เห็นคน
เออเห็นแต่รูปมาเมื่อกี้ไม่เห็นคนใช่
เฮ้ยมันยืนชิดตัวมึงเลย บั๊กอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทุกคนนะมันตัวอะไร มันดูสูงยาวและใหญ่โอ้ยเชิดหน้าตามัน
ไหน โอ้ ตัวอะไร
โอ้ยมันพ่นไฟได้ด้วยอะ
ไฟเนี่ยมันพ่นไฟได้ด้วยทุกคนไฟไหม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนทุกคนตอนนี้มันร้อนมากเลย
โอ้ โอ้ย
ยาเราอยู่ไหน
ระวังตกนะระวังตกนะระวังตกนะ
เอ้ยไฟมันลามนะเนี่ยไฟมันลามนะเว้ย
มันเป่า
ไอ้พวกมึงแบตเอ้ยฟรีหมดแล้วฟรีหมดแล้วจัดไป
ไม่มันเดินเป่ามันเดินเป่าเรื่อยๆมันเดินเป่าเรื่อยๆ
ทางกลับอยู่ไหนคำถาม
ซ้าย
ต้องอ้อม
เออเดินตรงไป
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายแถวซ้ายเนี่ย ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา
โอ้ชิต ไม่
ด้านหน้าด้านหน้าขวามือ โอเค
โอ้
แล้วคนถือกล้อง
ย โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแล้วเราตาย
เฮ้ยไม่ตาย
แล้วกูจะขึ้นยังไง
แต่ขึ้นไง
ตอนนี้มีกอดไหม ไอ้เหี้ยปืนเอ้ยนี่ไงตอนนี้ทางขึ้นทางใน
คิม ไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย โอ้โหพุ่งชนพวกกูหล่นลงมาตอนนี้เราต้องขึ้นเว้ย
ไม่เราวิ่งกันเยอะเกินไอ้เหี้ยเราไม่มี stamina ไปวิ่งหนี
เราต้องเดินขึ้นไป โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยที่ชุบชีวิตคิมพี่เจอที่ชุบ
ไหน เออเก็บมาดิ
เอ้ยแปลว่าด้านล่างมีสิ่งที่ของจะตกมาด้านล่างคิม
เออแต่ออกซิเจนจะหมดแล้วต้องขึ้นไปแล้ว
เย้ย
ที่ต่อวะ
พวกกูตายแล้วนะ
อ้าวเหี้ยตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพวกนั้นตายกูจะเอาเขาขึ้นมาคืน
เจอยานแล้วตรงนี้
อยู่ไหนวะ ตายกันตรงไหน
นี่แต่กูเจอยานแล้วกูเอายานก่อน
โอเค
ไปแล้วอีเหี้ย
กลับวิ่งเลย
เวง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 โอ้ยเหี้ยมึงมาดักเหี้ยอะไรตรงนี้
โอ้ยเดินเบียด
เอ้าทำไมกูเกิดอ่ะ
เนี่ย
พี่ชุบพี่ชุบ
ตะมีมึงไม่เก็บกล้องขึ้นมาก่อนตะมี
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บโอ้ยมันเผาขายานเลย ไอ้เหี้ย
นี่ไง
เฮ้ยประตูไม่กันเหรอ
ไม่กัน โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่าประตูจะปิดแล้วมันจะกันไอ้เหี้ยประตูอื่นมันกันหมดเลย
ไม่กัน ไม่ใช่เฮียนั่นแน่นอนอ่ะ
จบแล้ว
แล้วคอนเทนต์เรา
ไอ้เหี้ยกลับไปเก็บกล้อง 3 อัน
เฮียต้องกลับไปเก็บกล้องเมื่อกี้นะ กล้องเมื่อกี้แม่งเจ๋งมากเลยนะกูบอกให้เราลงได้เลยปะ
ไม่ครับตอนสงสัยต้องไปนอนก่อนครับ go to bed go to bed มาให้นอนก่อนครับมาให้นอนก่อน
ฮะ อะไร
กล้องอันแรกยังอยู่
อ๋อของ
เฮ้ยกล้องอันแรกที่พี่หยิบมาโยนใส่ยานเหรอ
ไหน เอ้ยไหนอัพก่อนเลยเหลือกล้องงั้นก็ต้องไปตามหากล้องนั้นนะเด็ก
โอ้ย ใช่เฮ้ยรอดไอ้เหี้ยกูเอากล้องกลับมาหนึ่งอันโอ้ยยังดี
เหลืออีกอันหนึ่งที่คอนเทนต์มัน
เกือบ
เยอะกว่า
ไม่รอด
เฮ้ยที่โชว์ชีวิตด้วยเหรอเฮ้ยขอบคุณอ้ำเอาไฟฉายไปเลยอ้ำเอาไฟฉายไปเลย
เออมา
โชว์แต่เก่งมากโชว์
ดู
เอออ้ำเอาไฟฉายไปเลย
กันที่สปูคู
เสียดายมันชุบได้แค่3คนน่ะ
ดูทุกคนมาดู
โอ้ยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาแล้วกับรายการซ่าท้าผีแล้วกลับมาอีกแล้วมาถึงเราก็จะหนอนดีเลยทุกคน
ไอ้มี โอนนอน
อ๋อ
หนอนดี
อันนี้มันอันแรกนี่
ใช่อันแรกไง และนี่ก็กระดูอีกแล้ว
เอ้า
โอ้ยใคร
ไหนมึงถ่ายมันไม่เห็นมึงถ่ายมันเลย
มาแล้ว
กูตายไปเลย
ครับครับโอ้
เขาตายกันหมดแล้ว เป็นตัวอะไรไม่นะผมต้องรีบหนีอ่ะ
<laughs> ชิบหาย โอ้โห
ตายเลย
ตายเลย
แม่งอัดไม่เต็มด้วยเหี้ยตายเลย
ใช่มันเหลือติดตั้ง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราไปกู้อันเก่าได้
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยกู้
แต่ไม่น่าครบไม่ได้น่าได้
รอบนี้ play safe นะครับจำทางกับยานด้วยเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยเดินลึกเกิน
เมื่อกี้เดินมาถูกแล้วเว้ย
แต่
เดินมาถูกแล้ว
แม่งเดิน
มันดักอ่ะ
กูกับ
มั่วเลยเฮีย
มันดักอ่ะ ปัญหาคือมันเราโดนมันดักอ่ะ
เฮียแม่งแคมป์หน้ายานเลยเฮียไป
เออน่าเกลียดมากเลยเหี้ยแม่งเสือกแคมป์หน้ายาน
ทุเรศมากแม่
148ซื้อไฟฉายกันก็ได้นะเผื่อ
ไม่เป็นไรไม่จำเป็น
เค
ไฟฉายไม่จำเป็นมันไม่ได้มืดขนาดนั้น
มึงอย่ามาสปอนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหี้ย
ชั่ว
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยดูรอบๆก่อนเผื่อดวงดี
เหมือนที่เดิมเลยแต่ไม่ใช่ที่เดิม
เอ้ยแต่ตอนแรกไงก่อนตอนก่อนนั้นนี้ที่เราเคยมา
เอ้ยนี่ไง
อะไร
วิ่งมาทางนี้ถ้ากูจำไม่ผิดของไงแปลกล้อง
ได้อะไรมา
อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวตอนหนีมึงไม่รอดเอานะ
เมื่อกี้ได้อะไรมา
ตอนนี้กลับมารายการซ่าท้าผีอีกแล้วอ่ะแต่ที่เราจะมาเก็บกล้องอันเดิม
เอ้ย ผี
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ใช้ไฟฉาย เฮียละ ไอตัวนี้ใช้ไฟฉายชิบหายละ
มีไฟฉายอยู่ นู่นปะข้างหน้าปะ
เนี่ยหาอยู่
คิม
ไอ้ที่มันโดนเหมือนโดนจับไปไหนก็ไม่รู้นี่ไงอ่ะหัว
มึงตายยัง
เราเจอกะโหลก
โอ้คิม
แล้วกะโหลกคิม กะโหลกทีมงานตากล้องเรา เฮ้ยไม่เห็นของว่ะ
กะโหลกคิม
หัว
ไม่เห็นของอ่ะโชว์
ไปอีกทางหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ทางนู้น
ลงแล้วไหม
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ทางนู้น มัน
ก็ไอ้เหี้ยพ่นไฟ ไอ้เหี้ยนี่แหละดึงกูลงไป
ไฟฉาย โอเค
กูอยู่ข้างล่างด้านล่างสุดเลย
คิม ตายนะข้างล่างใช่ไหม เชียร์ละ
ด้านล่างสุดเลยมึงจะลงไปเอากูเหรอ
โด ดไหม เอามันกลับคืนมาเอาไอ้คิมกลับมา หลบหน่อยหลบหน่อยหมอมาแล้ว
ไอ้คิมมา
โอ้โหแล้วเราลงมาใจเลย
มันตามว่ะมันตามว่ะ
นู่น
ฉายไฟอู้เกือบไปชิดกับ
ฉายอยู่
ฉายอยู่กล้องไม่รับเป็นไฟครับเอาไอ้คิมหายไปไหนอะ ชุบแล้วหายอยู่ด้านบนนะ ไอ้คิมเปิดไมค์หน่อยเพราะมันบั๊ก
ศพกูน่าจะบั๊กลงดินไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูตายแล้ว
แม่ง instant kill เฉย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เหี้ยลุกปุ๊บจอดำต่อปั๊บเลยไอ้เหี้ย
What the fuck แปลว่ามันลงมาแล้วมันฆ่าต่อเลยนะเอง
เหี้ยช่วยไปหากล้องอันเดิมก่อนได้ไหม
นั่นแหละต้องหากล้องอันเดิมให้ได้
เดินขึ้นไปเดี๋ยวกูบอกทาง กูจะเป็นผีบอกทางว่ามึงเลี้ยวซ้ายเดินขึ้นไป
ดูดี
ข้างบนเอ้ยอ๋อมันไต่ตามกำแพงนี่เองแม่งไต่เป็นแมงมุมกระโดดได้ด้วยขวามือเห็นทางลงข้างล่างขวามือนั่นไหม
โอ้โห
เฮ้ยมันกระโดดได้นะท่านกระโดดนะลบ
ถ่ายไว้ด้วยถ่ายไว้ด้วย เอาละครับทุกคน เราจะเดินลงไปข้างล่างตะมิก
ล่างเหรอ
ตะมิกป่าวะเอ้ยแต่อ้ำเดินตรงไปเลี้ยวขวาเราจะได้กล้องเก่าขวามือเดินตรงไปเลี้ยวขวาทางที่มันเป็นบันไดไม้ลง
มันเล็งอยู่น่ะ เอาคนนั้นอยู่ไหน
โยนทิ้งไว้ในยานแล้วก็เดินหากล้องอันเก่า
นี่กระโหลก
เนี่ยโยนของ
นี่ไงบ้านอยู่นี่อีกที่หนึ่ง
ฮะ
นี่ไงอีกที่หนึ่ง
เจอแล้วใช่ไหมนี่แหละ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหบลิงได้ด้วยเหี้ย ตะมิกข้างหลังตะมิกตัวที่แดกกูมันอยู่ข้างหลังเรียบร้อย
ปล่อยฉัน
มันไม่ปล่อยตะมิกถ้าไม่มีคนมาช็อต
โอ้ยโอ้สวัสดีพี่
ดึงผมทีพี่
ดึง
นั่นไงกล้องเจอแล้วแต่เป็นที่ที่ไม่ควรมาสับยานไปเลยพวกมึงสับยานไปเลย ไอ้เหี้ยเจอกล้องแล้วจะไม่กูมองเห็นกล้องแล้วเมื่อกี้แต่แม่งมอน 4-5 ตัวมันเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้เจอเลย
เฮ้ยไม้ช็อตอยู่ใต้
ไม้ช็อตไม่ตกข้างล่าง
โอเคหยิบได้
ไปยานไปเลย
เฮียเราอุตส่าห์เจอมากูของทุกอย่างเลยเฮีย
เจอของทุกอย่างแต่บอลแม่งโผล่มาทุกตัวดิ
แล้วกูต้องไปนอนแล้วเพื่อน
มีคนต้องหนีไปนอนจะมิกมันมีคนหนีเราไปนอน
โอเค เดี๋ยวให้อ้ำพักกันแหละ ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้
เราทำไม่ถึง300,000 วิวแน่เลย
มันถึงกับเหี้ยเลย
อะไร
คือเจอแล้วมันอยู่สองฝั่งครับไอ้เนตรงรังไม้อะมันมีอยู่สองฝั่ง
มึงอยากเห็นไหม
ไอ้ทางเดินไม้มันมีอยู่สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแม่งเหี้ยมาก
ไป
แม่งมีตัวไอ้ตัวฮุกอ่ะ กับตัวทุ่ม แล้วก็ตัวล่องหนมา
มัน
ต้องโดนอะไร
ดูไหม
ทุกคนตอนนี้กลับมารายการซ่าท้าผีอีกแล้วอ่ะแต่นี่เราจะมาเก็บ
แต่มึงดูกูเลย
เอ้ย
กล้องอันเดิมอ่ะ
ผี
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใช้ไฟฉาย เหี้ยละ มัน ไฟฉาย เอาไอ้คิมกลับมา อู้เกือบไปชิดกับ
ใช้อยู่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 ไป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 
เราใช้อยู่กล้องไม่รับเป็นไฟครับฮะ
ไททัน
โอ้โห
เราต้องอยากให้มัน
เฮ้ยโอ้แกกินกู
เหี้ยมาตายไก่จินก็
โอ้ย
โอ้โห
อ้าวกูจะตาย
โจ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 
ช็อต กูก็เจอหลายอย่างแล้วแต่ไม่ช็อตมาช็อตมา
เอ้ยไอตัวนี้พี่ก็เจอกัน
วิ่งวิ่งเลย
ไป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 
เชียแสนวิว
เฮียแสนเราเนอะเออนะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลย
ถ้าได้กล้องนั้นกลับมาคืนกูว่าถึง
ทางไหนวะ
ใช่มีสิทธิ์ถึงอยู่ได้นั้นได้ประมาณแสน 130,000 180,000เนี่ยขนาดนี้110,000เลยไอ้เฮียนั้นน่าจะ180,000ไอ้เฮียนั้นน่าจะถึงอ่ะ
จะตายแล้ว
เออแม่งแบบตายเอาตายเอาเลยอันนั้นนะไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
เยอะ
เริ่มต้นใหม่เลย
ใหม่เลยอ๋อติดอะไรเนี่ยติดไม้ เออ
กูว่าเลยเฮีย สัตว์เอ้ย
ช่องของคุณไม่ได้ถูกออกอากาศ ไม่มีใครชอบวิดีโอของคุณ เฮียแม่งเฮ้ยแม่งดราม่าเฉย
เศร้าอ่ะ
<laughs> อ๋อ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ฝันร้ายของคุณเท่านั้น โอ้โหแม่ง <coughs> โอเค
เริ่มใหม่เล
มาเดี๋ยวไว้ค่อยเริ่มใหม่กันไว้ไต่เต้าช่องใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ขอ
ย
ออกเลย
ปิดรายการไว้ก่อน ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าอย่าเจอกันนี้
กูตายเลย
<laughs>